ครับ มีคำถามเข้ามาอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเรามี list ประเภทนี้อยู่นะครับเราเลือกที่พักได้ประเภทเดียว พอเลือกแต่ละประเภทแล้วก็จะมี subtype นะครับให้เลือกได้อีกนะครับ ซึ่งเลือกแล้วก็ต้องเอามา ใส่ได้มากกว่า1นะครับ แบบนี้นะครับเลือกแล้วก็ข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับ เราจะลองทำยังไงได้ง่าย ๆ บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ หน้าจอก็จะบอกประมาณนี้นะฮะว่ามีเลือกประเภทอะไรบ้างนะครับ พอเลือกไปแล้วนะครับ อาจจะต้องบังคับนิดนึงให้กดเลือกนะครับพอกดเลือกข้างล่างนี้ก็จะมี list ที่เราทำแบบ cascade เอาไว้นะครับ ว่าข้างบนเลือกอะไรข้างล่างก็จะเอามาโชว์เฉพาะส่วนที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเรากดบอกว่าเออเราเลือกผิดเราไม่เอาอันนี้ละเราลองอันอื่นกดยกเลิกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาให้เราเลือกใหม่นะครับ เราเลือกแบบโซนนะครับ กดเลือกนะฮะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เรากำหนดนะครับ เสร็จแล้ว type เราอาจจะใส่ให้ manual แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะควบคุมให้เลือกแค่เป็นระดับ 1 2 3 ก็ได้นะครับ กดเพิ่มเข้าไปก็จะเข้ามาด้านล่างแบบนี้ นะครับ เท่านี้เพิ่มปุ๊บเข้าไปนะครับเราจะมีปุ่มว่าอ่ะถ้าเกิดอยากจะยกเลิกทั้งหมดนะครับ จะทำยังไงนะครับ ก็กดยกเลิกแบบนี้นะครับ มันก็จะแบ่ง clean up ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็กลับไป activate ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น trick สั้นๆ ไวๆนะครับ คราวนี้หลังบ้านเป็นยังไงบ้างเราลองดูกัน เอา ด้านบนก่อนว่า cascading ทำยังไงนะครับ เราไปดูที่ cascading กัน เราเปิดไปที่หน้าจอนะครับเลย ตัวนี้นะครับไปดูที่ cascading ก่อนนะครับผมก็กดเข้าไป cascading เนี่ยมันหลักการง่ายๆเลยครับ แต่ละตัวต่าง map ไปที่ smart object ของตัวเองนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น child นะครับ ตัวนี้พอ map เสร็จแล้วครับพิเศษหน่อยนึงมันจะมาข้างล่างตรงนี้ฮะว่า filter data according to another control value เราก็เลือก parent control ไปนะครับ เราก็เลือก field ที่ mapping เข้าไป นะครับ ซึ่งหลังบ้านเนี่ย database ก็ต้องทำแบบ category ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มต่างๆพวกนี้ผมจะไม่ได้ใส่ที่แบบฟอร์มเลยนะครับไม่ได้ใส่ที่ view เลย แต่ว่าจะไปใส่ที่ฟอร์มทั้งหมด นะครับ คราวนี้เราที่ฟอร์มทำอะไรนะครับปิดไปก่อนปึ๊บที่ฟอร์มนี้นะครับ ผมก็จะมาบังคับว่ากดเลือกกดยกเลิกกดเพิ่มทำอะไรบ้างนะครับ กดเลือกก่อนนะครับ คลิกจากหน้านี้ก็ได้ พอกดเลือกนะครับก็คือ select นะครับ ปุ่ม select เนี้ยสิ่งที่มันทำคือ enable กับ disable เจ้าตัว drop down list เพราะว่าเราอยากจะควบคุมว่าถ้าเขาเลือกอะไรไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะต้องเลือก subtype เฉพาะอันนั้นอย่างเดียวห้ามเปลี่ยนไปที่อื่นนะครับ ก็ควบคุมได้หน้าจอไปเลย อันนี้ก็ง่ายดีนะครับ แต่จริงๆก็มีวิธีอื่นๆอีกนะครับ แต่เอาวิธีที่ง่ายๆที่สุดก่อน นะฮะ พอคราวนี้ถ้าเขาอยากจะเลือกเขาต้องกดปุ่มยกเลิกเท่านั้นนี่ก็เป็นการ clean up ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เขาเลือกใหม่นะครับ ก็จะเป็นเท่านี้นะครับ ปุ่ม select ก็จะควบคุมเรื่อง drop down นะครับ คราวนี้ปุ่ม add นะครับ ปุ่ม cancel ก่อนก็คือปุ่มยกเลิกนะครับ ปุ่มยกเลิกสิ่งที่มันทำก็คือ 1 มันไป clean up data ที่ใส่เอาไว้ใน editable list นะครับ แล้วก็ enable กับ disable ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร คราวนี้ปุ่มที่เป็น trick หน่อยหนึ่งก็คือเจ้าตัว editable list ที่อยู่ด้านล่างด้านนี้ฮะ ตัวนี้ด้านล่างนะครับ ต้องเป็น editable list เท่านั้นนะครับ วิธีที่เราเลือกเข้าข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มเพิ่มเนี่ย หรือว่าปุ่ม add เนี่ย สิ่งที่มันทำก็คือเราก็ไปสั่ง add row นะครับ add row ของ editable list สั่ง transfer data ไปนะครับ trick อยู่ตรงนี้ฮะ ต้อง transfer data ไปที่ add edit row ของ editable list นั่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่ง apply change ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะยังอยู่ที่ state ของ memory อยู่ของ browser นะครับ ถ้าเราอยากจะเซฟข้อมูลเลยนะครับ เราอาจจะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับสำหรับ submit เจ้าแบบฟอร์มตัวนี้ แล้วก็สั่งคำสั่ง save นะครับของ editable list ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ trick อยู่ที่ประมาณนี้ หวังว่าน่าจะตอบคำถามนะครับ ขอบคุณครับ